นั่นลมเหมือนพระธาตุใช่ไหม
นาวิน
เหมือนพระธาตุนะ ถ่ายยังถ่ายคลิปแล้วจะก่อน
บ่สวยบ่ต้อง
เอาไหมนะแม่ สวัสดีครับคุณผู้ชม เรามาอยู่กันที่งานพระธาตุช่อแฮนะครับ ขอไลค์คนเยอะคนละ20ไลค์แล้วกันนะครับ คนเอ้าไม่ใช่สิล้อเล่น คนละ1ไลค์ผู้ชม20คนได้20ไลค์สำหรับคลิปนี้ในการเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ผมไม่ได้ลงคลิปในช่องฉลามกับนาวิน21มันเป็นเวลานานมากนะครับ นานแบบนานมากๆเลยคลิปล่าสุดก็น่าจะเป็น15นาที Free Fire เนาะเกม Free Fire นะครับ ช่วงนี้จะถ่ายเกมกับ สถานที่ท่องเที่ยวสลับกันนะครับ น้องชายผมก็อยู่ด้านหน้านี้นะครับ คนเยอะหน่อยนะครับ งานนี้คนเยอะมากนะครับ นี่ก็จะเป็นแสงสีต่างๆของงานนะครับคุณผู้ชม ผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยออกบ้านนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมแบบเป็นคนชอบอยู่บ้านนะครับ เป็นไม่ใช่คนสุงสิงกับผู้คนแล้วก็ ผมไม่ใช่คนสุงสิงกับผู้คน แล้วก็ไม่ชอบพบปะคนอื่น ไม่ชอบสุงสิงกับผู้คน แล้วก็เป็นคนแบบเรียกว่า introvert นะคุณผู้ชมชอบอยู่บ้านอะไรเงี้ยอยู่แบบส่วนตัวอะไรเงี้ย ผมเป็นคนแนวแบบ introvert ส่วนตัวอะไรเงี้ยอยากมีความเป็นส่วนตัว ไปทันก็ คนเยอะหน่อยนะครับ
โอบความหวังดังลมไม้ปลิว สดสวย
โทษทีคุณผู้ชม คือพูดถึงตรงไหนแล้วนะ ผมเป็นคนแบบแนว introvert ต้องการความส่วนตัว ต้องการการมีส่วนตัว ต้องการความส่วนตัวครับ หนูเมื่อกี้ ตอนนี้นะครับ เราก็ นี่ครับ ตอนนี้ครับ บรรยากาศในงานก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้คลิปนะครับผมได้2 นาทีแล้ว ในงานก็จะมีของขายต่างๆนะผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาหาร แล้วก็พวกขนมนะผม พวกกาแฟ พวกนมสดที่ว่าเป็นนมสดแบบใส่แก้วน้ำแข็ง แล้วก็ดื่มเย็นๆอร่อยๆ ก็น่าจะมีขายในงานนี้จำหน่ายในงานนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวหนมมะพร้าวไม่ชูมะพร้าวตรงนี้มะพร้าวตรงนี้ มะพร้าวตรงนี้หนม ตรงนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้เนาะ ร้านผลไม้ไม่รู้ไปยัง อันนี้เป็นชำหอยนางรมนะผม มีป้าย Free Fire แตะด้วยนะผม โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ เดินมาตามส่วนต่างๆของงานไหมก็ไม่ขนาดนั้นผมเพราะผมกับกลุ่มครอบครัว กำลังเดินเข้ามาในที่ที่แบบเป็นช่วงต้นของงานผมยังไม่ถึงตรงตอนกลางของงานนะครับ ดาวินสวัสดีคุณผู้ชมเลย นี่ครับเราก็ เดินมาถึงประมาณนี้แล้วนะครับ ตอนนี้งานก็ ตอนนี้งาน พระธาตุช่อแฮถือว่าจัดแบบยิ่งใหญ่นะครับ โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็น เป็นที่เรียกว่ามันจะแบบเป็นแบบที่สูงเดินขึ้นแบบชันๆน่ะนะครับ
ก่อยๆตามน้องนะ
ผมเดินผมยังรู้สึกชันเลยเหมือนเดินขึ้นภูเขาไงดีเหมือนเดินขึ้นภูเขาอะคุณผู้ชม ว่าไง ว่าไหมว่าไหมคุณผู้ชมนะครับ
อืม ใช่
ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะกดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะ ไม่งั้นไม่ทำคลิปนะหยอกเล่นคุณผู้ชม ไม่ทำงั้นหรอก คนเยอะคนเยอะ
พอนาวิน
คนเยอะครับคุณผู้ชมคนเยอะฮะ
พอยังพอยัง
ยังกว่าจะถึงเครื่องเล่น
โอ้โหไก่
ฮะ
มืดเข่งเล่นมันกระทายกับมันไม่ได้กะ
โอเคครับผมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอไปถึงตรงตอนกลางงานก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะจบคลิปตรงอะไรนะตรงต้นไม้ที่ว่ามีไฟตรงนั้นคุณผู้ชมเห็นไหม ถ้าคุณผู้ชมเห็นก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะผมคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปด้วยนะครับอย่าลืมนะ โอเคครับ ตอนนี้ถึงแล้วคุณผู้ชมเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ